ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ มีเด็กน้อยขับรถตกทางนะคะ ไม่ใช่ค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะ เออน้องมันมาเอาโซนะคะ แต่ว่าเราก็ถึงบ้านเราก็จะไปกันนอก ไม่น่าไม่น่าไปเจอกันที่ไหนกระตกด้วยที่ตกทางเลย ไอที่ตกทางคือตกตกล่อง นี่ขับรถยังไงให้มันลงทางหน่อยหน่อย หาเรื่องเปียกฝนฝนก็ตกอยู่ ฝนอยู่บ้านตกดีมากเลยทุกคนนั่งยีบอกให้ กลัวลูกไม่ได้คลิปเอง นายชายสวัสดีจ้า กลัวตะลุ ไม่เขาอยากใช้งานหาที่แปลงนะ
ใช่ผมได้รถพิมพ์สลักสักอย่างวะ มันปล่อยมันได้
ลงข้างทาง ทางมีไม่ไป ลงข้างทาง มันมัน จะพ่อเป็นคนขับเองนะนี่ พอ
ใช้เตาซีเด้อ
เตาซีพ่อครับ
แน่นอนไหมครับ
<laughs> แน่นอนนะครับ ลงทางถามมาแน่นอนเลยครับ คนขับขึ้นพ่อ ดึงก่อนดึงก่อน ป้าใส่รองเท้าขาวมา ดึงยัง ไปตา มันก็ติดแค่นี้แหละ ขึ้นล่ะ ถอยดึงถอยหลัง แล้วก็ <coughs> เอาขึ้นทาง เหยียบหลังมันเลย <laughs> นี่ เรียบร้อยขึ้นแล้วไม่มีอะไรมากมาย ยังแป๊บนึง ปลดยัง ยังแป๊บนึง
รถให้รถของมา
ไปไปเลย ไปเลยเสร็จแล้ว อย่าลงอีกนะ ไปเลย ไปละ อืมอ่ะ มันไปแต่เสียง ไอ้นี่มันขโมยไปทำท่อมาแน่ๆเลยเสียงท่อแปลก ปกติเสียงท่อรถจะไม่เป็นแบบนี้ นี่ทุกคนต้นมัน แต่เสียดายอย่างเดียวมันเป็นใบยิกอะ
เป็นรถทางน้ำเสียดอกเราไม่รถทางน้ำไม่เสียดอก
<laughs> ก็ยังอยู่สมบูรณ์ทุกต้นนะครับ ทุกต้น กำลังขึ้น <coughs> ทุกต้น อันที่แก้ว แก้ว แก้วขอบใบก็คือ ผักหวานนะคะ ขึ้นทุกต้น นู่นขึ้นไปจนสุดที่ปลูกกล้วยเลย อันไหนไม่มีแก้วครอบมันก็ไม่ขึ้น อันนี้น่าจะโดนกัดแล้วนี่ คิดว่าอันนี้ก็หญ้าเริ่มขึ้นด้วยแล้ว นี่ทุกต้น ทุกต้นครับ ยอด เดี๋ยวเราจะขับรถไถกลับบ้านนะคะ ไป อ่า ให้น้านะคะ เพราะว่า น้าจีไปเชียมัน เราก็เลยจะขับรถไถกลับบ้านให้ <laughs> ดูนะ ลูกมาบ้านทั้งทีทำอะไร กับเขาไม่ทำโลจ้ะ งั้นจะให้ดู เอายาให้ควายเจ็ดตัวจ้า มารอบไหนๆก็ขนยาให้แต่น้องควาย คือหัวจะปวดหนักมาก หนักมาก บ่นแล้วหนึ่งบ่นแล้วหนึ่งหกศาสตร์หกเซ <coughs> ตรงนี้ อ่า เดี๋ยว แม่อาทิตย์หน้าเรืออาทิตย์นี้แม่จะย้ายยุ่งเนี่ย ฝนตกย้ายได้เหรอ ดินยุบจนนี่ อันนี้ตรงนี้สระน้ำนะคะ อืม <laughs> เดี๋ยวจะมีคนบอกว่า ตัดมันหน่อย แต่ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลี้ยงงูเหลือมไว้ เดี๋ยวมันจะไม่ได้คลิปเด็ด ต้องเลี้ยงงูเหลือมทิ้งไว้นะแม่เนาะ ต้องเลี้ยงงูเหลือมทิ้งไว้หลังบ้าน เดี๋ยวไม่ได้คลิปเด็ด เพราะว่า มันมีปีหนึ่งอะเจองูเหลือม ตอนตอนตอนถากตรงนี้แหละ ข้างหลังบ้านเราเจองูเหลือม ปีนี้ก็เลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวก็เจอ <laughs> อันนี้มาดู กลับบ้านรอบไหนก็ถ่ายแต่ เจ็ดตัวนี่ก็ไม่เข้าใจเลย จริงๆถึงมาแค่บอกว่าจีประกาศขาย
ใจเย็นๆนะถึงเงินถึงทอง นั่น
อืม อุ๊ย อุ๊ย
อืมอืม
อะไร
อืม
อะไร
อืม มาอะไรใช่ไหม
ประกาศขาย
พี่จิมัน จิมันถามว่าพี่นุ่นมาอะไรนี่
ขาย อืม ยาก็ไปตัดมาใหม่ๆ อ้าว กินอยู่ดี อ้าว นักเลง นักเลง เอาแม่ มัน มันเป็นไรอะ
มันดูหนู
ดูทำไม เป็นไร หนูมีอะไรเนี่ย
มอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ตื่น
เอ๊ะ มันตื่นหนูเลย ขี้ควายเอาเก็บมาใส่เอาอะไรมาใส่วะ
ฮะ
ฝนช่วงนี้ฝนตกตอนนี้ยังไม่มีงบมุงหลังคานะคะหรือมีพี่ๆคนไหนเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ได้นะคะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้แม่บอกว่ารออะไรรอรอพ่อเป็นสปอนเซอร์ให้รอพ่อเกี่ยวเขาก่อน
ใช่
กับคุณมัน ใช่ อันนี้อันนี้รอพ่อนะคะรอพ่อ ไปละไปกินนู่นละ โอ้ย หมูจะปวด ทำไมสามตัวนี้ได้อยู่โคกใหญ่กว่าเขากว่าเอง
ก็ตรงนั้นมันเป็นละโลกไงแม่ก็เลยย้ายเข้ามาในนี่เอามันไปเลย
อ๋อ
ตลาดฝนตก
ฝนตก มอมแมมจนเว้ย เอามันไปอาบน้ำมันต้องเป็นคอกอันนั้น คอกปูน
ปูน วันแม่ก็ฉีดน้ำอาบให้เอง
แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ
ไปลงขี้โคลนคือเก่า
พอขี้ควายมันเต็มเยอะๆก็ เอารถดำออก เออรถดำพะนะ ดันออกอืมเอารถไถมาดันออก
ตื่น
อืมตื่น
ตื่น ตื่น ดีนะวันนี้ไม่แดง
อืมตัวนั้นออกเดือนไหนเนี่ย
แดง ตอนนั้นเพิ่งสงสัยยังไม่ผ่านเลยหนู
อะไรยังไม่ผ่าน
แต่ว่าคิดว่าจะเพราะว่า เพราะว่ามันยังไม่ผ่านรอบเลย
ตัวเนี้ยนะ
ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้ซาวดูอีกทีหนึ่งเพราะมันไม่ขึ้นมันน่าจะติดเลยนะ
ตัวไหน
ตัวใหญ่นี่แต่ตัวนั้นนะยังตัวนั้นน่ะหมอนัดเมื่อวานนี่แหละแต่ยังไม่เห็นมีอาการขึ้นเลยต้องใช้จิต ผสมครั้งเดียวต้องใส่ติดเลยมั้ง
รอก่อนเนี่ย ไปหนูจะไปประคำ เดี๋ยวหนูมา
คัน
ไปตลาดไหนดูสิ
แกงกู โอ้
ทู อะไรเนี่ย
น้ำท่วมละหานทรายแล้ว
ลุงไหมสวัสดีค่ะ ลุงสวัสดีครับ นี่
เห็นปลาไหมนะ
ดูพ่อมาดูพ่อเปลี่ยนกองรถไถคูโบต้าต่อ ออกอีกไหมนี่ อีกคันไหมนี่ปีนี้
โอ้จะเปลี่ยนอะไรหรอกนักหนา
บอกเลย
ตังก็ไม่ค่อยมีน้ำมันก็ ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่กอง รถมันบอกว่าเปลี่ยนถือน้ำมันรถมันบอกเปลี่ยนถือเปลี่ยนถือน้ำมัน
เปลี่ยนเถอะน้ำมันเปลี่ยนเถอะ
อืม
กองแทน
เออเจ๊ไม่อนุมัติเนาะ
เจอนุมัติหมายถึงแม่ <laughs>
<laughs>
เมื่อไรเดี๋ยวรถเกี่ยวลงคะ
รอเก็บตรงนี้ออกก่อน
เราเก็บตรงนี้ออกก่อนทุ่งปุ๋ยอันนี้ทุ่งปุ๋ย
ถุงปุ๋ยรอถุงปุ๋ยล่างล่างถุงปุ๋ยยังไม่แล้วไม่แล้วเลย
ใครล่างอีกแหละ
ยังไม่มีใครล่างจ้างล่างแล้วจะสองพัน
เคยพอนี้ถุงปุ๋ยตั้งหลายใบ
เอาสองพันเนาะ
ไม่คุ้มหรอกสองพัน
คุ้มจริง
อืมตั้งหลายร้อย
ขายถุงปุ๋ยก็ไม่ได้พันสองพันซื้อใหม่ไม่ดีกว่านี้เงิน
<laughs>
ซื้อถุงปุ๋ยก็ไม่ได้
อันนี้เปลี่ยนกองนะคะทุกคนเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า มองเห็นไหมเนี่ยอ๋อไม่เห็น อยู่ฝั่งพ่อถูกแล้ว
เอาได้ไหมดอก
หมดลงไปตอนถอดถอดยังไงเรา
ถอดมันอย่างนี้แหละ
อืมก็ได้แล้วดิ ก็เข้าเลย อันนี้เปลี่ยนเองนะคะ พอทำมือสตาร์ทให้มันติดง่ายๆอย่างนี้
ฮะ
ทำให้มันติดง่ายๆยัง
ทำแล้ว ไม่ทำยากนี่สิทำเป็นแต่ไม่อยากทำสิ
<laughs> เพื่ออะไรพอ เพื่ออะไร <laughs> ตอบ ทำมาใช่ไหม
ทำแล้ว เป็นแต่ไม่อยากทำนั่น
กลัวแต่ลูกจับนั่นแหละ
กลัวมันไปขโมยไปไถ
<laughs> อันนี้อันนี้ใส่ อันนี้เดี๋ยวก็เปื่อนเด้
แต่กองมันไม่เปลี่ยนเว้ย
เอาก็รอเจอนุมัติวะก็ขอเจวะเจขุดมันดิ
โอ้
ไม่แป๊บนึงเด้อ
ขุดมันกับฝนตก
ขุดมันกับฝนตก
ทำไงจะได้ขึ้นมันนี่ เจ้านาเจ้านาว่าไอ้เบี้ยนขึ้นยังวะ
พี่โจนาไหน
เจ้านามันมา ถามต้นมันมัน
อ๋อต้นมันไหน
มันมาทางที่เหมือนเรามันปัดมันงี้กว่า
เออทำไมเขาเองยิงอะพอไอ้สวนที่เองเอารถคูปต้าปลูกเองเอารถของใครเหรอคนละนี่มึงเนาะ
ไหน ของสัน
อ๋อนั่นแหละมันคือยิก
ไม่ยิกหรอกกำนันเลยไอ้ยิกที่มันยิกของเองอันที่มัน ไอ้ที่มาตัวมันเองที่มาจากนู่น
อืม
จากโคราช
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะเตรียมอ่าไปปลูกมันแล้ว
อ่าเอา
พรุ่งนี้ อะไร
เอายาอยู่ยาสุนแค่ใส่ถังน้ำนั่น ไปพ่อนะไอ้ที่ฉีดไอ้กัน
จีกันแม่งพรุ่งนี้นะ
ก่อนจะเอายากันมาไว้
นั่นเจ้าก็พูดแล้วแล้วก็เดินไปแล้วคลิปนี้นี่นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย